รถไฟขบวนพิเศษได้รับการขนานนามว่าเป็นป้อมปราการเคลื่อนที่ของคิม จอง-อึนเป็นพาหนะในการเดินทางของผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือทั้ง สาม รุ่นด้วยกันนะครับขบวนรถไฟนี้เป็นขบวนรถไฟกันกระสุนมี สิบถึงสิบห้า ตู้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องทำงานภัตตาคารตู้บรรทุกรถเบนซ์กันกระสุนด้วยนะครับข้อมูลจากสำนักข่าวยอนหับของเกาหลีใต้ระบุว่ารถไฟทำความเร็วได้ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขณะที่ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนระบบรางของจีนครับเรามาดูผู้นำที่เคยใช้รถไฟขบวนนี้กันนะครับคนแรกก็คือคิมอิลซุงผู้นำรุ่นที่หนึ่งใช้รถไฟในการเดินทางไปต่างประเทศเป็นประจำจนถึงแก่อสัญกรรมในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คิม จอง-อิลผู้นำรุ่นที่สองใช้รถไฟในการเดินทางเยือนรัสเซียถึง สาม ครั้งนอกจากนี้เขายังเคยเดินทางไกลถึง สองหมื่น กิโลเมตรไปยังกรุงมอสโกเมื่อปี สองพันเอ็ด และถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคหัวใจบนรถไฟในอีก สิบ ปีต่อมาด้วยครับส่วนคิม จอง-อึนใช้รถไฟเดินทางไปจีนเวียดนามรัสเซียรวมถึงลงพื้นที่ชนบทสะท้อนให้เห็นภาพของการส่งเสริมอุดมคติสังคมนิยมของชนชั้นนำเกาหลีเหนือได้เป็นอย่างดีนะครับและสำหรับพิธีสวนสนามวันแห่งชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สองในวันพรุ่งนี้เป็นการรำลึกครบรอบ แปดสิบ ปีที่ญี่ปุ่นพ่ายแพ้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ กองทัพจีนได้เตรียมจัดการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ผู้เข้าร่วมกว่า ห้าหมื่น คน ปล่อยนกพิราบสันติภาพกว่า แปดหมื่น ตัวและลูกโป่งหลากสีด้วยนะครับ สำหรับผู้นำที่เข้าร่วมจีนได้เชิญผู้นำจาก ยี่สิบหก ประเทศเข้าร่วมพิธีสวนสนามวันแห่งชัยชนะผู้นำรัสเซียและผู้นำเกาหลีเหนือจะนั่งประกบผู้นำจีนส่วนผู้นำอาเซียนมี ห้า ประเทศที่ได้รับเชิญเข้าร่วมพิธีสวนสนามในปีนี้ทั้งกัมพูชาเมียนมาอินโดนีเซียมาเลเซียรวมถึงเวียดนามนะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นผู้นำในแถบเอเชียกลางยุโรปตะวันออกรวมถึงแอฟริกาก็ได้เข้าร่วมในพิธีสวนสนามเช่นเดียวกันแต่ไทยไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมในพิธีสวนสนามในปีนี้นะครับด้านผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็วิเคราะห์ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้
แต่อย่าลืมว่าเราเป็นประเทศที่เข้าข้างญี่ปุ่น <laughs> ในยะนั้นมันก็ยังอยู่ว่าเอ๊ะเรามีสิทธิ์ขนาดไหนที่จะไปเข้าร่วมวันเฉลิมฉลองการชัยชนะของจีนใช่ไหมในสงครามโลกครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนั้นก็ก็ก็เป็นเรื่องที่น่าคิด